ครับสวัสดีครับโรงเรียนบ้านโคกกุงดอนกอกนะครับวันนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เสียงดังแล้วก็เสียงค่อยนะครับ โดยเราจะทดลองโดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับคือไม้บรรทัดหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใช้ขอบโต๊ะนะครับเป็นเกณฑ์ โดยให้ห่างจากขอบโต๊ะประมาณ สิบห้าเซนนะครับ ตัวแปรต้นก็คือไม้บรรทัดหนึ่งอันนะครับ ตัวแปร ตามก็คือผลของ เสียง นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับตัวแปรควบคุมก็คือ ระยะห่างเท่ากันไม้บรรทัดอันเดียวกันนะครับใช้โต๊ะอันเดียวกันนะครับ โดยเราจะร่วมกันทดลองทุกๆคนนะครับโอเคนะครับพร้อมยังครับ ครั้งที่หนึ่งให้กดเบาๆนะครับกดเบาๆนะครับเอาเริ่มครับ นักเรียนสังเกตฟังเสียงนะครับ ครั้งที่สองครับกดดังๆครับดังๆแรงๆโอเคครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าหลังจากที่เราทดลองเสร็จนะครับทุกคนแล้วนะครับ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรครับ
ใช้แรงกดน้อย ไม้บรรทัดจะสั่นเบาเสียงค่อย ใช้แรงกดมาก ไม้บรรทัดจะสั่นแรงเสียงดัง
ถูกต้องเลยครับตบมือตัวเองครับเยี่ยมมากครับ